ซื้อสลากออมทรัพย์ธอสชุดนาคราชนะครับฝากเพียง หนึ่งพัน บาทรุ้น สอง ล้านบาทนะครับหัวข้อ topic วันนี้ถ้าเรานะครับซื้อสลากชุดนาคราช สองแสน บาทนะครับการันตีไปเลยนะผลตอบแทนได้รับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวม หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับถูกรางวัลอะไรบ้างได้ดอกเบี้ยแบบไหนอย่างไรนะครับสามารถที่จะชมกันได้ภายในคลิปนี้เลยนะครับตอนนี้เปิดให้ฝากอยู่นะเพราะนั้นใครอยากฝากเงินต้นไม่หายได้ดอกเบี้ยแล้วก็ได้รางวัลด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยรายละเอียดของสลากออมทรัพย์ธอสชุดนาคราชนะครับมูลค่าต่อหน่วยหน่วยละ หนึ่งพัน บาทฝากครบสามปีอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่อฝากครบกำหนดนั่นหมายความว่าตารางอัตราดอกเบี้ยหากฝากครบหกเดือนแต่ไม่ถึงสามเดือนนะครับไถ่ถอนคืนคืนได้รับเงินต้น หนึ่งพัน บาทต่อหน่วยนะครับไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้นแต่เมื่อฝากครบสามปีนะครับจะได้รับนะครับเงิน จะได้รับดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเวลาไถ่ถอนจะได้พร้อมดอกเบี้ยก็คือหน่วยละ หนึ่งพันสามสิบ บาทนะครับต่อหน่วยจากเดิมเราซื้อเนี่ยขั้นต้นเนี่ยเราซื้อหน่วยละพันใช่ไหมแต่พอฝากครบสามปีเราถอนออกมาเนี่ยได้หน่วยละ หนึ่งพันสามสิบ บาทต่อหน่วยนั่นเองนะครับและเวลาการจ่ายดอกเบี้ยกรณีฝากครบสามปีธนาคารจะโอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนที่สลากครบอายุนั่นเองถ้าฝากไม่ครบสามปีธนาคารจะจ่ายเงินต้นนะครับคืนตามเงื่อนไขข้อห้านั่นเองนะครับโดยธนาคารจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนในวันที่ไถ่ถอนสลากนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นเงินได้จากดอกเบี้ยและภาษีเงินได้จากเงินรางวัลสลากออมทรัพย์ส่วนนิติบุคคลต้องชำระภาษีเงินได้ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรตามที่กฎหมายกำหนดไว้ เงินรางวัลนะครับรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งรางวัลละสองล้านบาทจำนวนหนึ่งรางวัลต่อหมวดนะครับรางวัลที่สองรางวัลละ ห้าหมื่น บาทจำนวนสี่รางวัลต่อหมวดรางวัลที่สามรางวัลละ ห้าพัน บาทจำนวนสี่สิบรางวัลต่อหมวดนะครับ รางวัลเลขท้ายได้แก่รางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลละหนึ่งร้อยบาทหมุนหนึ่งครั้งรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลละสามสิบบาทหมุนหนึ่งครั้งรางวัลเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งรางวัลละสามสิบบาทนะครับ เลขสลากถูกกำหนดตามลำดับโดยระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารลูกค้าไม่สามารถเลือกเลขสลากในการฝากได้ ออกรางวัลทุกเดือนมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวมสามสิบหกครั้งด้วยกันนะครับดำเนินการออกรางวัลทุกวันที่สิบหกของทุกเดือน ขอกรณีมีการเปลี่ยนแปลงธนาคารจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านั่นเองนะครับการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ธอสชุดนาคราชจะใช้เลขรางวัลเดียวกับสลากออมทรัพย์ธอสชุดขาลเพิ่มพูนทั้งนี้หากการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ธอสชุดขาลเพิ่มพูนสิ้นสุดลงให้ใช้การออกรางวัลของสลากออมทรัพย์ธอสชุดนาคราชต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการเงื่อนไขหลักการ ฝากสลากก็คือบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปยกเว้นบัญชีชื่อร่วมคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคลหจก บจก นะครับ บมจ สถาบันทางการเงินบริษัทประกันภัยประกันชีวิตนะครับกองทุนรวมกองทุนต่างๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบขกองทุนส่วนบุคคลส่วนราชการและวิสาหกิจและบุคคลที่มีถิ่นฐานอยู่นอกประเทศนะครับมีบัญชีออมทรัพย์นะครับคู่โอนเพื่อใช้สำหรับรับคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยและรางวัลนะครับ นะอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปทำการคำนวณกันเลยดีกว่าครับ สลากออมทรัพย์ชุดนาคราชนะครับซื้อ สองแสน บาทจะได้รับสองร้อยหน่วยสองร้อยหน่วยนั้นนะครับจะถูกรางวัลนะครับโดยแบ่งเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขละสามสิบบาทจำนวนสองหมายเลขด้วยกันนะครับสามสิบคูณสองก็หกสิบบาทต่องวดหกสิบบาทต่องวดคูณสามสิบหกงวดตลอดสามสิบ สามสิบสามปีนะครับได้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทและยังถูกสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขละสามสิบบาทจำนวนสองหมายเลขเช่นเดียวกันนะครับสามสิบคูณสองก็หกสิบ หกสิบคูณสามสิบหกก็ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนั่นนั่นเองนะครับเท่ากับว่าจะถูกทั้งหมด สี่หมายเลขด้วยกันนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ หนึ่งพันสามสิบ บาทคูณสองร้อยหน่วยก็เท่ากับ สองแสนหกพัน บาท หกพัน บาทเนี่ยคือดอกเบี้ยนะครับที่ได้รับไป ถูกรางวัลทุกงวดงวดละ นะครับงวดละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสามสิบหกก็เท่ากับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สองแสนหกพัน บวก สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ บาทรับไปเลย หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยจะเป็นอัตราดอกเบี้ยบวกกับตัวที่ถูกรางวัลนะครับแบบการันตีทุกงวดถามว่าทำไมถึงถูกรางวัลการันตีทุกงวดเพราะเราซื้อครอบคลุมที่มันจะถูกเลขท้ายสองตัวนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถูกเลขท้ายสองตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้มันไม่มีทางที่จะไม่ถูกและใครดวงดีก็อาจจะถูกรางวัลอื่นๆโดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่ง สองล้านบาทนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนาคราชของธนาคารธอสก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตัวสลากออมทรัพย์เนี่ยนะครับของแต่ละสถาบันทางการเงินข้อดีก็คือเงินต้นไม่หายนะครับแถมได้ลุ้นรางวัลรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็แล้วแต่นะครับของโปรโมชั่นของตัวสลากชุดนั้นๆใครสนใจนะครับสามารถไปที่ ตัวธนาคารแต่ละแห่งนะครับหรือสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อ แล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคาร อย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่ นะครับ เอ่อ ห้า นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง ถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หก นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ด นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะ เช่นทุกๆสามเดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืมบัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะ เขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำไม่ดีนะ ทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับ จำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ